ก็สวัสดีครับเช้านี้วันที่ 18 ครับเป็นวันอาทิตย์ครับ เมื่อวานวันเสาร์วันที่ 17 นี้ครูเชษฐ์มา ตัดหญ้าครับ ที่เดิมครับที่เดิม 40 ไร่ของพนมยังไม่เสร็จครับ สาเหตุเพราะว่ามันเป็นงานที่จะต้องทำด้วยความละเอียดนะครับ วันนี้วันอาทิตย์อีกวันครับครูเชษฐ์ก็มาทำงานอีกหนึ่งวัน โรงเรียนปิดก็ไม่ได้พักผ่อนหรอกครับ มาเก็บงานมาทำงานเพื่อที่จะได้ มีเงินนะครับก็ได้ไป ใช้จ่ายนะครับเสาร์อาทิตย์ ก็ยังไม่เสร็จครับ 40 ไร่ของพนมยังทำงานอยู่ต่อ เพราะว่า ครูเชษฐ์ได้ทำแต่เสาร์อาทิตย์ครับวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ ให้พ่อและพี่เอมาทำ แต่ว่ายังไม่เสร็จ วันนี้ครูเชษฐ์รีบมาทำ ในอกให้เรียบร้อยก่อนครับในอกของสวนปาล์มเพื่อรถไถจะได้ทำงานง่ายและก็คนตัดหญ้าจะได้ตัด รอบโคนนะครับ มาทำตั้งไว้เรียบร้อยเผื่อพ่อวันจันทร์วันอังคารวันพุธปีได้มาเก็บโคน นะครับ ก็ไม่น่าจะกี่วันแล้วครับแปลงนี้สวนปาล์ม40 ไร่ของพนมก็ใกล้เสร็จแล้ว นะครับสำหรับแปลงไหนนะครับของใครที่กำลังรับชมช่อง YouTube ช่อง Facebook ของครูเชษฐ์นะครับ ช่วยกดติดตาม ให้ครูเชษฐ์ด้วยครับและก็สวนปาล์มใครที่ยังรกสวนยางยังรกครับช่วงนี้ฝนตกหญ้าขึ้นเร็ว ทักมาได้ครับหลังจากที่เสร็จจาก40 ไร่ก็ ยกรถกลับบ้านครับเดี๋ยวเราไปทำงานกันต่อที่บ้านมีอยู่สัก 4 5 6 ไร่ครับ ของพวกติดต่อมาของใครที่สนใจตัดหญ้าครับ ครูเชษฐ์ทำให้เรียบร้อยรับรองว่า ต้องพอใจแน่นอนครับไม่พอใจทักได้ครับครูเชษฐ์แก้งานให้เรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหา นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วพอใจทุกรายขอบคุณครับ สำหรับคนที่ให้ครูเชษฐ์มาตัดหญ้าหลายๆแปลงแล้วพื้นที่ทุ่งใหญ่ครูเชษฐ์ตัดมาเยอะแล้วครับ บางคนให้ตัดรอบสองครับ แปลงนี้40 ไร่ของพนม ยังมีรอบสองครับอีก 3-4 เดือนไปหน้าเพราะครูเชษฐ์ทำไว้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เจ้าของสวนนะครับพี่มอมแล้วก็พี่ชานนะครับบอกว่าครูเชษฐ์มาตัดอีกครับถือว่าถ้าแปลงนี้เราทำละเอียด 3-4 เดือนไปหน้าครูเชษฐ์ได้กินทุก4 เดือน 5 เดือนครับได้กินทุก4 เดือน 5 เดือนถือว่าเราทำงานดี40 ไร่นะครับราคากระเด้งครับไม่แพงมีค่าน้ำมันค่ารถนะครับค่าซ่อมรถนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าอยู่ได้ครับอยู่ได้ นะครับก็พี่ๆเพื่อนๆ Facebook นะครับสนใจตัดหญ้าถางป่าไม่ต้องเหนื่อยครับครูเชษฐ์มีอยู่แล้วรถไถครับสบายอยู่แล้ว ช่วยกันช่วยกันครับให้ครูเชษฐ์ได้มีงานทำเสาร์อาทิตย์ นะครับช่วยกันขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ครูเชษฐ์ขอทำงานไปก่อนนะครับ